BP Channel วันนี้นะครับก็มาพูดถึงเรื่องของแนวทางการพัฒนาบอลหญิง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราชีช้ำกระหล่ำปีนะตกรอบคัดเลือกศึกชิงแชมป์เอเชียสิ้นสุด หนทางเส้นทางใน Road to Brazil สองพันยี่สิบเจ็ด บอลหญิงไปแต่เพียงเท่านี้นะถือว่าเป็นเรื่องที่ช็อกพอสมควรแล้วก็ เราเองก็ คาดกันว่านะครับฟูโตชิอิเคดะเนี่ยจะกระเด็นพ้นเก้าอี้แน่ๆเพราะทำทีมไม่บรรลุตามเป้าหมายแต่ผิดคาดครับเพราะว่าในการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ปรันแป้งนะครับนนท์พันธ์ล่ำซำได้ประชุมพูดคุยหารือกับหลายฝ่ายโดยเฉพาะสภากรรมการแล้วเนี่ยก็ตกลงว่ายังจะให้โอกาสนะครับอิเคดะซึ่งยังมีสัญญาอยู่เนี่ยกับสมาคมเนี่ยทำงานต่อไปในสองทัวร์นาเมนต์ที่เหลือ ในปีนี้เป็นอย่างน้อยนะก็คือฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนบอลหญิงนะครับแล้วก็ ฟุตบอลหญิงซีเกมนะโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องปรับการทำงานนะครับให้เขาเรียกว่าให้มันเข้ากับสไตล์ของไทยเราด้วยนะเพราะอย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าเราใช้ Japan Way นะครับสุดลิ่มทิ่มประตูเกินไปให้โอกาสดาวรุ่งออกมาเนี่ยทรัพยากรนักเตะของเรามันไม่พอเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางทีเราดันเด็กมาเร็วเกินไปไหมตัวเก่าที่ยังใช้งานได้อยู่เรายังไม่เราไม่ไม่ได้ใช้แล้วมันก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายทั้งที่จริงๆเราควรชนะคู่แข่งที่มัน เรียกว่าเราควรจะทำได้อะอย่างอินเดียเงี้ยเราไม่น่าพลาดเราก็พลาดเงี้ยนะครับเพราะเราใช้เด็กมากเกินไปเพราะนั้นต้องมีการคุยกันซึ่งตรงนี้ก็อิเคดะก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับในเรื่องการทำทำบอลบอลไทยนะครับโดยเฉพาะบอลหญิงเนี่ยนะซึ่ง นโยบายในเรื่องของ การดึงเอานักเตะลูกครึ่งมาที่นายกสมาคมฟุตซอลลงทุนไปตะเวนหาทั่วโลกมาเนี่ยนะครับก็ต้องรับการตอบสนองจากโค้ชอิเคดะด้วยนะครับว่าจะต้องใช้ในทัวร์นาเมนต์อาเซียนและซีเกมนะครับเพื่อความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยเพราะเรามีทรัพยากรจำกัดนอกจากนี้เนี่ย ทางนายกแป้งก็ได้วางเรื่องของแผนงานของบอลหญิงกันใหม่ครับบอลลีกหญิงจะมีทัวร์นาเมนต์จัดให้มันยาวนานมากขึ้นเพื่อการพัฒนาแล้วมีบอลถ้วยด้วยนะครับแล้วก็วางแผนในการสร้างแคมป์บอลหญิงขึ้นมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อพัฒนาบอล วงการฟุตบอลหญิงนะครับในอนาคตนะครับรวมถึงเรื่องของการสร้างเยาวชนอย่างเป็นระบบนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้มอบหมายให้กับโค้ชแอนโทนีฮัสสันนะครับซึ่งเป็น ประธานฝ่ายเทคนิคของสมาคมอ่ะตอนนี้นะครับขยันเหลือเกินนะไปดูทุกโครงการนะครับทุกงานทุกทีมเลยนะครับก็ถ้าไม่ใช่โปรโมชั่นนะทำงานขยันอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าน่าชื่นใจแหละมีอนาคตนะครับเพราะว่า ตัวของฮัสสันเองก็บอกแล้วว่าบอลไทยเนี่ยจริงๆแล้วจากประสบการณ์ที่เคยไปทำงานมาหลายที่ที่สหรัฐที่อังกฤษที่อะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่าแต่ละชาติเนี่ยก็ควรจะมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับในเรื่องนี้อันนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่า ต้องบอกว่าฮัสสันเขาไม่ได้พูดว่าเรื่องก๊อปป้งก๊อปปี้อะไรไม่มีนะไม่ได้ไม่หมายความว่าก๊อปปี้ชาติอื่นไม่ไม่ดีนะครับก๊อปปี้ได้ในบางส่วนที่นำมาปรับใช้กับเราให้มันดีนะครับให้มันเหมาะสมนะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ Thailand way Japan way หรือ way ไหนไม่รู้อะแต่ถ้าเป็นฟุตบอล way นะครับผมว่า เรามาใช้กันได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็ พัฒนาฟุตบอลไทยทั้งชายและหญิงเนี่ยให้มันเป็นไปตามทำนองคองธรรมและสิ่งที่น่าจะเป็นและความเป็นจริงของมันนะครับแค่นี้ผมว่าจะทำให้บอลไทยเราก้าวไปข้างหน้านะครับทั้งบอลชายและบอลหญิงก็ขอให้โชคดีครับฟุตบอลไทย